เธอ
นี่วันนี้ลูกค้ามาดูหัวเกียร์นะคะ เดี๋ยวเอาให้เลือกก่อนว่าเอาแบบไหน
ไม่ลูกค้าบอกเอาหัวเทียน
หัวเทียน
หัวเกียร์หัวเกียร์
เฮ้ย
<laughs> แกล้งมันเล่น
โอ้โห
แกล้งมันเล่น
นี่เอาแบบไหนดี เอาไปใส่รถอะไรเนี่ย
รถไถ
รถไถรถไถครับ
โอ้โห รถไถมีกี่อัน
ช่วงนี้
รถไถมีห้านะครับ
ลูกนี้ช่วงนี้รถไถมีแต่ซื้อรถไถวันนั้นรถเกี่ยว
รถไถรถเกี่ยว
โอ้โห
รถสิบล้อ รถเข็นดินอย่างนี้
ลูกค้ามา
โอ้โห
จ้าจ้าเฮ้ยปุ๊แม่ไปปิดให้หน่อย
ตัวนี้ตัวละเท่าไหร่
ปิดเลย
ตัวนี้
ปิดแป๊บนึง
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพี่ลืม
ตัวนี้99 95ครับ
ถ้าตัวนี้ครับ
ตัวไหน 95
ถ้าตัวนี้เท่ากัน
เฮ้ยเท่ากันปะตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็กเท่ากัน เท่ากัน จะมีเนี่ยทรงเนี้ยที่เซ็น
ดังนั้นเอาไอ้นี่สองอันครับ
เอาสีนี่มันคนละสีนะ เองเอาสีเดียวกันไม่รู้ว่าไง
ครับ เอา
อันนี้มันเงิน อันนี้ทอง
เงิน เอาเงินหรือทอง
เงิน
เอาเงินสองตัว
ครับ
ครับ
ให้มันได้ห้าตัว
นี่ เป็น5ตัวนะให้มันให้5ตัวนะ
เป็นห้าตัวคืออันนี้
อีก 3 บวก
ครับให้ได้ห้าตัว
5 ตัว
รวมนี้ด้วย
อ๋อ ก็บวกอีก
ไหน
นี่นะ
อ่ะลองนี้อันไหนมั่ง
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แบบนี้นะ
ครับ
โอเค
นี่
ลูกค้าได้ไปนี่ ยาวนะคะ4แล้วก็สั้น1เลือกเป็นไทเทเงินนะคะ อันนี้เอาไปใส่รถไถ อุ้ย เอาไปใส่รถไถไป เดี๋ยวไปคิดตังกันนะคะสายซิ่ง นี่
แบตจะหมดพอดีครับ
คิดตังให้
นะครับ ซื้อของนะครับวันนี้ จัดหัวเกียร์ไปเลย5อัน แน่นอน
นี่ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้นะ ไปจัดไป5อันค่ะเรียบร้อย
ขอบคุณครับ thank you เฮ้ยไปเดี๋ยวขอสติ๊กเกอร์ให้น้องมาหน่อยสติ๊กเกอร์ค่าเลย
ขอบคุณค่ะ
บอย
ติดอะไรรถไถ
เฮ้ยเอาบอยแป๊บนึงครับแป๊บนึง
ไม่ใช่เอาไปติดรถไถเหรอ
ไปติดรถมันเนี่ย่มี
นี ไปขอบคุณครับ
ไป โอเคมาไม่เคยได้ thank you ครับผมมากครับ